โอ้โหโน้ยเลยนี่ผม
ของผมปันนี้เมื่อเร็ว
กล้วยหนุ่มว่าในอกย่างนะไว้
โอ้โห
กล้วยหนุ่มว่าในอกย่าง ถึงกล้วยหอมอยู่ป่าเลี้ยงไว้
ก็มาเยี่ยมแปลงนะครับ ตอนนี้มาเยี่ยมแปลงครับ มา
นี่ลำนี้ก็ต้นนี่
แลปลานะครับปลา
ดูอยู่กล้วยนู่นเลย
ปลานิลนะครับ
นั่นแหละทะลุไปนู่นมันอยู่ในแรง
ไปบ่อนู้นเอามีไหมไปบ่อนู้น
บ่อนู่นต้อง
หมอนู่นน้อยใหญ่
น้อยแต่ว่าตัวใหญ่
อ๋อ ตั้น โอ้นี่
นั่นมาไม่หมดดีอยู่ดู
อ๋อ
เวลากินก็มันก็เย็น5 โมง
นี่ผลผลิต
เน้นไม่ได้น่ะ
ฮะ
เล็กกว่านี่ดิ
ไปนั่น
ผลผลิตในแปลงนะครับ
เยี่ยมเยี่ยนเช้า
นี่ยอดอม
ต้องมาเยี่ยมเยียนมา ไม่มีแค่นี้ไม่มีแค่นู้นผมไม่
พริกไทยนะครับเนี่ยผลผลิตในโครงการนะครับ นี่ในโครงการเนี่ย ยอดอมนะครับ เดี๋ยวก็ช่วยเองเนี่ย นี่
นี่กับผลผลิตในโครงการครับผลผลิต
เจ้าหน้าที่ผลผลิตครับผลผลิต
ผลิตผลไม่ได้
เออไอ้ได้ไอ้อันนี้ผลผลิตกันเนี่ย
มีแต่ผลผลิตไม่ผลิตผล
ผลิตไม่ได้ดีครับผลิตผลไม่ได้ดี ไม่ได้ครับไม่ได้